สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ผมเกษราโภคาพนิชนะครับผู้จัดการฝ่ายขายบริษัทโตโยต้าบึงกาฬจำกัดนะครับ วันนี้นะฮะเราจะมา แนะนำ Camry ตัวใหม่นะครับว่าตัวนี้มีอะไรดีบ้างนะครับมีอะไรพิเศษขึ้นมาอีกนะฮะ จุดเด่นหลักๆนะครับของ Camry ตัวใหม่นะครับก็คือตัวนี้จะเป็นตัว generation ที่ 4 นะครับเป็น Camry ที่มาเพียบพร้อมกับระบบความปลอดภัยที่มากเลยทีเดียวนะฮะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าระบบความปลอดภัยที่มากับ Camry มีอะไรบ้างนะครับ ระบบ TNGA นะฮะก็คือเป็นระบบสถาปัตยกรรมที่ยานยนต์ใหม่นะครับที่ให้การควบคุมได้ อย่างแม่นยำนะครับ และก็อีกอย่างนึงครับก็เป็นระบบกล้องมองรอบทิศทางนะครับ360 องศาเลยทีเดียวฮะ แล้วก็มาพร้อมกับระบบช่วยเตือนการชนด้านหน้าและด้านหลังพร้อมกับระบบช่วยเบรกอัตโนมัตินั่นเองนะฮะอีกระบบหนึ่งนะครับเป็นระบบเครื่องยนต์ 2.5 Dynamic นะครับ เรียกว่า Dynamic Force นั่นเองนะครับมีทั้งในเครื่องเบนซินและเครื่องยนต์ไฮบริดนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะแรงเร้าใจและประหยัดน้ำมันอีกด้วยนะครับเป็นระบบเครื่องยนต์ใหม่นะครับ และอีกระบบหนึ่งนะครับที่ Camry ตัวใหม่นี้ตัว generation ที่ 4 นี้ออกมานะครับ จะเป็นระบบควบคุมและปรับความเร็วอัตโนมัติพร้อมช่วยควบคุม รถให้อยู่กลางเลนและช่วยลดความเร็วขณะเข้าโค้งได้อีกนะครับ อีกอย่างนะครับที่ชัดเจนนะครับอีกระบบหนึ่งนะครับเป็นระบบ ความปลอดภัยก่อนการชนพร้อมตรวจจับการเดินเท้าและจักรยานด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า Camry ตัวใหม่นี้มีกี่รุ่นนะครับทั้งหมดนะครับมี 4 รุ่นนะครับ6 สีนะครับ แล้วก็ 2 รุ่นหนึ่งจะเป็น เบนซินนะครับ อีก 2 รุ่นหนึ่งจะเป็นไฮบริดนะครับซึ่งตัว นี้นะครับระบบเบนซินเนี่ย อัตราการขับขี่ที่สิ้นเปลืองและการประหยัดน้ำมันก็อยู่ที่ประมาณ 15.6 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ และมาดูระบบไฮบริดนะครับ ไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับระบบไฮบริดนะครับเป็นระบบที่ ประหยัดน้ำมันมากที่สุดนะครับอยู่ที่ 23.8 กิโลเมตรนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าราคาแต่ละรุ่นอยู่ที่ราคาเท่าไหร่นะครับราคาเริ่มต้นนะครับในส่วนของรุ่น 2.5 สปอร์ตเบนซินนะครับ ราคาอยู่ที่ 1,475,000 บาทนะครับส่วนอีกรุ่นหนึ่งนะครับก็เป็นรุ่น เบนซิน พรีเมียม 2.5 พรีเมียมนั่นเองนะครับทั้ง2รุ่นนี้นะครับ ก็ราคาต่างกันอยู่ เฉลี่ยก็ประมาณแสนนิดๆนะครับก็อยู่ที่ 1,599,000 บาท นั่นเองนะครับสองรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นรุ่นเครื่องยนต์เบนซินนะครับตัวนี้นะฮะอยู่ที่แรงม้าอยู่ที่209แรงม้านั่นเองนะครับ มาดูในส่วนของไฮบริดนะครับไฮบริดจะมีอยู่2รุ่นนะครับเป็น 2.5 ไฮบริดพรีเมียมนะครับและก็ 2.5 ไฮบริดพรีเมียม Luxury นะครับตัวนี้เครื่องยนต์อยู่ที่211แรงม้านะครับ ราคานะครับตัว 2.5 ไฮบริดพรีเมียมนะครับอยู่ที่ 1,659,000 บาทนั่นเองนะครับส่วนในรุ่น Luxury นะครับก็คือ 2.5 ไฮบริดพรีเมียม Luxury นะครับราคาอยู่ที่ 1,809,000 บาทนะครับ ส่วน ตัว2รุ่นนี้นะฮะใครเลือกใน6สีนี้นะครับถ้าเป็นสีพิเศษจะเป็นสีขาวมุกนะครับ เพิ่มอีก 10,000 บาทนะครับก็เพิ่มจากในราคาปกติไปอีก 10,000 บาทนะครับ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับมาดูช่วงต่อไปในช่วงแนะนำนะครับ แต่ละรุ่นนะครับ เครื่องเบนซิน เปรียบเทียบนะครับว่าท่านจะตัดสินใจซื้อ รุ่นไหนดีนะครับเปรียบเทียบระหว่างเครื่องยนต์เบนซินกับเครื่องไฮบริดและเบนซินต่อเบนซินไฮบริดต่อไฮบริดเดี๋ยวพักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวพบกันนะครับ
ความสมบูรณ์แบบคือพลัง ที่พร้อมก้าวข้ามทุกขีดจำกัด คือการตัดสินใจที่ไม่มีข้อผิดพลาด คือตัวตนที่ทุกคนให้การยอมรับ Camry ใหม่ความสมบูรณ์แบบที่เป็นคุณ
มาดูกันนะครับก่อนจะตัดสินใจซื้อนะฮะ ในเครื่องเบนซินนะครับ 2.5 Sport และ 2.5 Premium นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า รุ่นไหนแตกต่างกันอย่างไรนะครับว่าในส่วนของราคาแต่ละรุ่นนะครับราคารุ่น 2.5 Sport และราคา 2.5 Premium เครื่องเบนซินนะครับว่าท่านจะได้รับอะไรจากในรุ่นนี้นะครับก่อนตัดสินใจซื้อนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันก่อนว่า ในส่วนของเครื่องยนต์เบนซิน 2.5 รุ่นเดียวกันแต่ แยกคลาสออกไปเป็นสปอร์ตและพรีเมียมนะครับว่าท่านจะตัดสินใจ ดูในส่วนของตัวไหนนะครับมาดูอุปกรณ์และออปชันที่ท่านจะได้นะครับ แตกต่างกันอย่างไรว่าท่านได้อะไรบ้างนะครับจากรุ่นนี้นะฮะเดี๋ยวสักครู่นะครับ
ความสมบูรณ์แบบคือพลัง ที่พร้อมก้าวข้ามทุกขีดจำกัด คือการตัดสินใจที่ไม่มีข้อผิดพลาด คือตัวตนที่ทุกคนให้การยอมรับ Camry ใหม่ความสมบูรณ์แบบที่เป็นคุณ
ครับก็กลับมาพบกันอีกรอบหนึ่งนะครับในส่วนของ เครื่องยนต์เบนซินนะครับว่าเปรียบเทียบกันระหว่าง 2.5 Sport และ 2.5 Premium นะครับ ว่า ออปชันและอุปกรณ์และราคาแตกต่างกันยังไงนะครับมาดูการเปรียบเทียบในรายรุ่นนะครับว่า ในส่วนของตัว 2.5 Sport และ 2.5 Premium นะครับ1นะครับราคาแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับก็คือ1ก็คือในส่วนของ 2.5 Sport นะครับราคาอยู่ที่ 1,475,000 บาทนะครับ และ 2.5 Premium นะครับก็อยู่ที่ราคา 1,599,000 บาทนั่นเองนะฮะส่วนในส่วนของออปชันนะครับที่แตกต่างกันนะครับคือสังเกตได้ง่ายนะครับ แตกต่างกันที่ 1 ล้อนะครับอัลลอยขอบ 17 อยู่ในรุ่น 2.5 Sport นะครับส่วน ตัว 2.5 Sport Premium นะครับท่านจะได้ ล้ออัลลอยขอบ 18 นะครับแล้วก็มีหลังคามูนรูฟด้วยนะครับอันนี้ 2 อย่างแล้วนะครับที่แตกต่างกันนะครับมาดูในส่วนของ ออปชันต่างๆนะครับว่าที่แตกต่างนะครับ ง่ายๆนะครับเอาแบบชัดๆเลยนะครับว่า ตัว 2.5 Premium นะครับตัวที่ราคา 1,570,000 นะครับตัวพรีเมียมนะครับ จะมีปุ่มปรับไฟฟ้าเบาะผู้โดยสารและด้านหน้าบริเวณ ข้างพนักพิงนะครับอันนี้ในส่วนของ ตัวพรีเมียมนะครับ 2.5 เบนซินนะครับมาดูอีกจุดหนึ่งที่แตกต่างนะครับก็คือเป็นระบบควบคุม เปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยนะครับคือ Paddle Shift นั่นเองนะครับคือจะมีระบบปรับเปลี่ยนเกียร์ที่ พวงมาลัยนะครับและอีกตัวหนึ่งนะฮะ มีระบบบันทึกตำแหน่งเบาะนั่งของผู้ขับขี่และ กระจกมองข้างด้วยนะครับสำหรับผู้ขับขี่นะครับสมมุติว่าท่านขับขี่2ท่านนะครับในครอบครัวหนึ่งนะครับคนหนึ่งอาจจะเป็นภรรยาชอบขับขี่ที่อีกตำแหน่งหนึ่งก็สามารถบันทึกไว้อีกหนึ่งตำแหน่ง สมมุติว่าตำแหน่งที่1นะครับ แล้วก็สามีนะครับมานั่งก็สามารถบันทึกได้ตำแหน่งที่2นะครับใครขึ้นไปขับในตำแหน่งไหนก็กด โหมดไปที่ตำแหน่งนั้นระบบทั้งเบาะ จะ เคลื่อนมานะครับปรับให้เข้ากับสรีระร่างกายของผู้ขับขี่นั่นเองนะครับ มาอีกในระบบหนึ่งนะครับก็คือจะเป็นระบบ Eco Drive นะครับ Normal Drive นะครับ Sport Drive นะครับก็คือตัวนี้จะสามารถเลือกได้ทั้ง3โหมดนะครับในส่วนของ 2.5 Premium นั่นเองนะฮะอีกระบบหนึ่งนะครับก็คือระบบเซ็นเซอร์ อัจฉริยะนะครับในรุ่น Premium 2.5 Premium นั่นเองนะครับที่มีนะฮะ แล้วก็ระบบช่วยเบรก ขณะถอยนะครับ ในส่วนของ 2.5 Premium นะครับ โอ้แตกต่างกันอีกเยอะนะครับในระบบ ปรับไฟสูงต่ำอัตโนมัติ ตัวนี้ในรุ่นพรีเมียมก็ มีเช่นกันนะครับ ระบบความปลอดภัยก่อนการชน นี่คือ 2.5 Premium มีให้ท่านนะครับ เป็นอีกหนึ่งระบบก็คือเป็นระบบ เมื่อออกนอกเลน พร้อมระบบหน่วงพวงมาลัยนะครับก็คือสามารถ สมมติว่าเราเมื่อยล้านะครับจะมีระบบ ขับขี่ที่ ขับระยะทางไกลๆนะครับบางทีอาจจะออกนอกเลนมันจะมีระบบช่วยเตือนและหน่วงพวงมาลัยกลับคืนมาในตำแหน่งเดิมนะครับ ให้เพิ่ม ให้ความปลอดภัยเพิ่มยิ่งขึ้นนะครับ และอีกระบบหนึ่งครับจะเป็นระบบ ช่วยควบคุม รถ ให้อยู่ในกลางเลนนะครับเสริมระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่กลางเลนอีกด้วยนะฮะ อีกระบบนะครับจะเป็นระบบช่วยเตือนเมื่อเมื่อยล้าขณะขับขี่นะครับ นี่คือเป็นระบบของ 2.5 เบนซิน พรีเมียมนะครับเปรียบเทียบระหว่างพรีเมียมกับตัวสปอร์ตนะครับว่าท่านได้อะไรบ้างนะครับ ก็ จากนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูอีก 2 รุ่นนะครับ พร้อมกับ ไปดูเงื่อนไขการดาวน์นะครับโปรโมชั่นต่างๆและระยะรับประกันนะครับ เดี๋ยวช่วงต่อไปนะครับเราไปพบกับ 2.5 Hybrid กันนั่นเองนะครับมี 2 รุ่นนะครับเป็น Hybrid Premium และ Hybrid Premium Luxury นะครับว่า 2 รุ่นนี้แตกต่างกันยังไงนะครับก่อนที่จะตัดสินใจซื้อนะครับ พักสักครู่เดียวครับเดี๋ยวไปพบกันอีกช่วงหนึ่งครับ
ความสมบูรณ์แบบคือพลัง ที่พร้อมก้าวข้ามทุกขีดจำกัด คือการตัดสินใจที่ไม่มีข้อผิดพลาด คือตัวตนที่ทุกคนให้การยอมรับ Camry ใหม่ความสมบูรณ์แบบที่เป็นคุณ
ครับก็กลับมาพบกันอีกรอบหนึ่งนะครับรอบนี้จะเป็นรอบของ เครื่องยนต์ไฮบริดนะครับ generation ที่ 4 นะครับเดี๋ยวเรามาแนะนำเครื่องยนต์ไฮบริด2รุ่นนี้ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันครับว่าแตกต่างกันยังไงนะครับใน 2 รุ่นนี้นะครับในส่วนของราคานะครับแต่ละรุ่น 2.5 Premium และ 2.5 Hybrid Premium Luxury นะครับว่า 2 รุ่นนี้นะครับ มีออปชันที่แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดที่จุดไหนบ้างนะครับหนึ่งนะครับมาดูในส่วนของเรื่องราคากันนะครับราคานะครับ 2.5 Hybrid Premium นะครับราคาอยู่ที่ 1,659,000 บาทนะครับและ 2.5 Hybrid Premium Luxury นะครับอยู่ที่ราคา 1,809,000 บาทนั่นเองนะครับในส่วนของ 2 รุ่นนี้นะครับที่แตกต่างกันนะครับ ก็จะเป็นตัวภายในนะครับ จอสัมผัสนะครับ9 นิ้วนะครับในส่วนของ Luxury นะครับ ในส่วนของ Hybrid Premium นะครับ จอสัมผัส 8 นิ้วนะครับ อันนี้ก็คือภายในนะครับที่แตกต่างกัน ในส่วนของตัวภายในที่ชัดเจนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า 2 รุ่นนี้นะครับออปชันจะแตกต่างกันยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกันดูนะครับใน 2 รุ่นนี้นะฮะในส่วนของที่เห็นได้ชัดเจนนะครับก็คือในส่วนของ 2 รุ่นนี้นะฮะก็เครื่องปรับอากาศนะครับ ในส่วนของ Hybrid Premium นะครับเครื่องปรับอากาศนะครับ ก็ 2.5 Hybrid Premium นะครับเป็นอัตโนมัติ 2 โซนนะครับส่วนของ Luxury นะครับ Hybrid Premium Luxury นะครับเป็น อัตโนมัติ 3 โซนนะครับก็คือเป็นปรับ อิสระแยกซ้ายขวาและหลังนะครับอันนี้ก็คือเป็นในส่วนของเครื่องปรับอากาศนะครับของแอร์นะฮะและ จุดที่ชัดเจนก็คือเบาะหลังนะครับเบาะด้านหลังผู้โดยสารนะครับก็สามารถปรับเอนด้วยไฟฟ้าได้นะครับในส่วนของตัว Luxury นั่นเองนะฮะข้อแตกต่างอีกที่หนึ่งนะครับก็คือ หน้าจอ HUD แสดงผลข้อมูลการขับขี่นะครับ ในส่วนของ Luxury นะฮะ และก็ตัว ระบบกรองอากาศภายในห้องโดยสารแบบ Nano E นะครับ Nano E ก็จะเป็นระบบที่ ยับยั้งเชื้อแบคทีเรียในห้องโดยสารนะครับแล้วก็สำหรับผู้ขับขี่นะครับทำให้ผิว นุ่มชุ่มชื้นนะครับแล้วก็ผมนุ่มสลวยนะครับก็ในระบบของตัวนี้จะเป็น Nano E นะครับถ้าใครได้ขับ Camry รุ่นนี้แล้วปุ๊บจะรู้สึกเป็นคนสวยคนหล่อขึ้นมาทันทีนะฮะ และระบบ ถุงลมเสริมความปลอดภัยนะครับเป็นแบบ SRS นะครับ ด้านข้างเบาะด้านหลังนะครับในส่วนของตัว Luxury นะครับตัวท็อปนะครับ ไฮบริดตัวท็อปนะฮะแล้วก็มีกล้องมองรอบทิศทางนะครับ360 องศานะครับในส่วนของตัวท็อปรุ่นนี้นะฮะที่ชัดเจนก็ประมาณนี้นะฮะในส่วนของรุ่นไฮบริด นะครับ 2.5 ไฮบริด Luxury และ 2.5 ไฮบริด Premium นะครับ ท้ายนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า โปรโมชั่นจะเป็นยังไงนะครับและก็มีการรับประกัน เป็นแบบไหนนะครับเดี๋ยวพักชมโฆษณาสักครู่เดียวครับ
ความสมบูรณ์แบบคือพลัง ที่พร้อมก้าวข้ามทุกขีดจำกัด คือการตัดสินใจที่ไม่มีข้อผิดพลาด คือตัวตนที่ทุกคนให้การยอมรับ Camry ใหม่ความสมบูรณ์แบบที่เป็นคุณ
ในส่วนของการรับประกันนะครับระบบไฮบริดนะครับรับประกันที่ 5 ปีนะครับและก็ระบบ แบตเตอรี่ไฮบริดนะครับ10 ปีนะครับและฟรีค่าแรงถึง 150,000 กิโลหรือ 5 ปีนะครับเดี๋ยว ในส่วนของที่เรารับประกันใน Camry Generation ที่ 4 นี้ครับ เดี๋ยวมาดูโปรโมชั่นกันเลยนะครับโปรโมชั่นช่วงนี้นะฮะ ดอกเบี้ยพิเศษนะครับ 1.69% พร้อมฟรีประกันภัยชั้น 1 นะครับรับประกัน 80% ของราคารถนะครับรับประกันที่ 80% ทุนประกันอยู่ที่ 80% ของราคารถนั่นเองนะครับและดอกเบี้ยพิเศษ 1.19 นะครับเปอร์เซ็นต์นะครับดอกเบี้ยพิเศษ 1.19% เงื่อนไขเป็นไปตามที่บริษัทโตโยต้ากำหนดนั่นเองครับวันนี้นะครับผมเกษดาโภคาพนิชนะครับผู้จัดการฝ่ายขายบริษัทโตโยต้าบึงกาฬจำกัดนะครับก็ต้องลาไปก่อนวันนี้จบเพียงแค่นี้ครับโอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ความสมบูรณ์แบบคือพลัง ที่พร้อมก้าวข้ามทุกขีดจำกัด คือการตัดสินใจที่ไม่มีข้อผิดพลาด คือตัวตนที่ทุกคนให้การยอมรับ Camry ใหม่ ความสมบูรณ์แบบที่เป็นคุณ